สวัสดีนะคะ ทีมสวสูงวัย อายุ 58 แล้วค่ะ แต่ว่าก็อยากจะร่างกายแข็งแรง ดูกระฉับกระเฉงก็เลยออกกำลังกาย สองท่านี้ด้วย ท่าลดพุงค่ะ เรามา challenge กันด้วยท่าออกกำลังกายง่ายๆ 30 วัน 1 เดือน คอยดูผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไงสุขภาพจะดีแค่ไหนกับการออกกำลังกายด้วยสองท่าลดพุงนี้ค่ะ ก็เป็นการ challenge ของสวสูงวัย ก็จะจัด challenge ให้กับตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเองค่ะ ถึงแม้จะโดนบูลลี่โดนเหยียดว่าแก่แล้วยังจะมาออกกำลังกาย ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าโดนอยู่เป็นประจำแล้ว บางคนก็ว่า แก่หน้าเหี่ยว อะไรก็ว่าไปค่ะ แต่สุขภาพที่ดีของตัวเองไม่สนใจว่าใครจะพูดยังไงค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าอายุจะล่วงเลยมาจนจะเกษียณแล้ว เราก็ต้องขยันออกกำลังกายด้วย วันละเล็กละน้อยก็ยังดีค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดี เรามาต่อด้วยท่าสุดท้ายพร่ำพรรณนาไปเยอะแยะ กับการดูคนมาดูถูกเราว่าบูลลี่ว่าเราแก่ แต่เราก็ไม่สนใจค่ะทุกคน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตัวเอง จัด challenge ให้กับตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยค่ะ ยังไงก็คลิปหน้าก็เจอกันใหม่กับ challenge ดีๆ ที่เราจัดเพื่อสุขภาพตัวเองค่ะ